อันนี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลไม่ทำไม่ได้เพราะไปหาเสียงไว้นะครับแต่ว่าก็เหมือนที่ผมเคยพูดแล้วก็ทุกฝ่ายก็วิจารณ์ให้ความเห็นไว้ก็คือว่าพักหนี้มันก็เหมือนยาแดง แต่ว่าสิ่งที่ ผมเชื่อว่าสังคมอยากเห็นก็คือการแก้ไขปัญหาหนี้สินระยะยาวแล้วก็เบ็ดเสร็จ นะครับ ว่าแนวทางของรัฐบาลเนี่ยจะ เดินหน้าไปทางไหนอย่างไรเพราะว่าพักหนี้ก็พักได้แค่3ปีถ้ารัฐบาลคิดจะอยู่4ปีและปีที่4จะเป็นอย่างไรอันนี้มันก็มีข้อเท็จจริงของมันอยู่นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบงก์ชาติก็เคยทำการศึกษาเรื่องนี้ว่า ส่วนใหญ่การพักหนี้ที่เคยทำมาหลายครั้งเนี่ย ก็จะทำให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย เป็นหนี้เพิ่มถึง 70% ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลก็ต้องตระหนักนะครับแล้วก็เตรียมแก้ปัญหาไว้ล่วงหน้านะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ขอเรียนแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย การเตรียมเงินใช้จ่ายงบประมาณทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลก็ต้องเตรียมการไว้สำหรับระยะยาว
โครงการประกันรายได้เกษตรกรที่ทำไว้ครับประชาธิปัตย์ทำไว้น่าจะต้องเดินหน้าต่อหรือว่า
เป็นเรื่องที่รัฐบาลชุดใหม่จะต้องตัดสินใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยืนยันได้ก็คือว่าประกันรายได้เกษตรกร เป็นนโยบายที่ เป็นประโยชน์แล้วก็ช่วย ต่อลมหายใจให้เกษตรกรในยามที่ราคาพืชผลการเกษตรราคาตกได้เพราะว่ามีเงินส่วนต่างที่เข้าไปช่วยชดเชยทำให้เกษตรกรสามารถยังชีพได้แต่ถ้าไม่มีส่วนนี้แล้วเนี่ย ผมก็ไม่สามารถตอบได้ล่วงหน้าว่ารัฐบาลจะมีนโยบายอะไรอย่างไรเพราะว่ายังไม่มีความชัดเจนจากรัฐบาลแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นสิทธิ์ของรัฐบาลชุดใหม่ นะครับในการที่จะมีนโยบายในเรื่องนี้ว่าอย่างไรผมก็ไม่อยู่ในฐานะจะไปบังคับว่ารัฐบาลจะต้องเอานโยบายประกันรายได้เกษตรกร ไปไว้ในรัฐบาลชุดนี้เพราะเป็นสิทธิ์ของรัฐบาลครับแต่ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยรัฐบาลก็จะต้องมี เป็นภาระความรับผิดชอบของรัฐบาลอยู่แล้วครับ